ไปครูที่6ในี่ยการเกมด้วยระเบียงคอนคอนสีเนาะจากบ้านถามเมืองพบก,กับสงครามเนาะอ่าจากบ้านถามเมืองตาเกีย่ยดรอ่าวันนี้นี่ที่ว่ากองซุ่มกองเสียนี่โอ้ลายอีดีเนาะเออโอค้คนนี้โอค้คนนี้คน,คนซีเนาะขอโทษไปแล้วถึงละเอะอกระทรวงเราผิดอ่าเป็นยอดอาวุธเนาะพบก,กับทั้ง ยังเนี่วนดเอ่อนวดจากบ้านแชนก่อนเนาะลักคู่ที่หายังกาเกยเจ็บไปเลยหากับคู่ที่สี่โอ้เอาแฟนบวเออยเขาทั้ทงคันไน้เนี่แน่นนะจนบอมีบอลสิไปแล้วอ่าอ,อยู่ทั้งคันนอกเข้ามาลุกเนาะเข้ามาเลยเอ่อแย่ๆกันก็นได้เนาะโควิดทุนกะบอมีได้แหละเนาะบอมีแล้วอยู่ลวาวเพาดีบอมีโควิดมีแต่อยู่ต่างประเทศคนเด้อเนาะโควิดนี่เนาะ ฮะโอ้ภาษาอ่นได้บ้างย,ยังป่ะอ๋อขึ้นมาแล้วเราใบครูเราครูนี่เราจะใบครูโอ้เวามุมสีฟ้าใช่ไหม โอ้เนื้อดีนะมุ่งสีท่ากล้าเป็นมัดเป็นมัดสงสัยพวกตั้งใจวันนี้ขอรักไม่ค่อยร้องเลยนะเออเอาแล้วพัดผู้ชมในห้องวันนี้อนาอกไปเท่งไรก็ได้โอ้เป็นควนใจจากทางบ้านบ้านแคนเอาไปต่อปั้นแคนตะบนไก่จากทามยัง าป็นมาครีดไวประมาณ5นานนทีในห้องแรกขั้นใส่สบาคนสีฟ้าพินักานวันนี้ขอโชคกับมวยค่ายแต่เราเป็นมวยใหม่เน้อปันใจจากทางทางเซนตนีเพื่อนนาะเอาไใบคู่กันนุวยเดียวเนะาะไม้อใบลายเพราะย่านิเมื่อย <laughs> โอ้เอาทางอาจารย์สั้นใส้กะตั้งเตือนกติกาเนาะเพื่อให้นักกีฬาได้เข้าใจ จะได้ปฏิบัติตามระเบียบเอ่อที่ว่าเป็นทีมห้อยเนาะเอาไมคคนนี้สู่กันสามยกเอ่อสู่กันสามยกยกละสามนาทีเอ่อตีสามนาทีพักสองนาทีเนาะ

เออยังได้ย id <currently> ังได้ขำวมากางเวทีคนอ้าเออย่ดตเบิจะเข่าปั้มตีขาดหลื่าวงนอกเนาะเอาแล้วย่างตบ้ลไฟเปิดเจียบไดืแอ่นั้นถิอกกรจัดแา่ถ้าเกิดเกิเตขาทุกคนย่างกะเบิการเล่นแค่นี้ยังไม่ดีจัินแดนแห่งบ้านน้ำเชมโบเตุกสะอาดเนาะมัดกินไก่ติเตะาไปแล้วหายยัไรถามว่า โอ้นมาทนท่านทำเลโอ้ต้อขวเลกองขวานลโอ้มัดเบันตรนะอยาอามจะมาไดอามไดต้องตีเขานต้องสวมมาก็ก็ได้เตะขาไปก็ได้เไม่มัดถ่าอยู่ห้างเนตรารตัดีเข้าโออเไปนะเอาแล้วโอ้ธรรมดาไม่คนนี้ โอสีแมือน้องไปทั้งาษน่อยสีฟ้าเต้นล่อๆไปวันนี้จากท่้งบางเนหนองสีฟ้าเต้ดีมากทุกคนดาบดามาแล้วเตเข้เข้ามายกนเลอยเสียงตะฮีไปยังได้ต้อนันไปกันเตะไส่ยังบ่หงอาแล้วโอ้มาคนนี้งีาต้นมับร่อๆไป้วยกัน โอ้ยโอ้ยกระใส่กันเถอะไปยังมาได้เปิดนกโอ้โหโอโหโอกเป็นธรรมดาเนาะบรรยากาศเอาแล้วพิมพยังอายยังทั้งสองายเอ่อต้องแก้เก็บปีเข้มกันแล้วโอ้เต็มปรานบุษมนี่มันเป็นธรรมดาเนาะโอ้ลายอีหลีหนอแย่งหน้นนากันเลย ไปทั้งใดก็บไไ่ได้นอกมีแต่ทานมุชนโอ้เต็มเพียบกันเลยของชนกองเสียนาการต้องขอบพระคุบใจน้ำเนาะพี่ว่าให้การตอบรับเป็นอย่างดีเออให้การตอบรับเป็นอย่างดีเนาะมุน,นี้เต็มเพียบกันเลยของชองนกลุเสียาจเออมุน,นี้กาขอบพระคุณใจน้ำทั้งวงการจะตั้งทุกภาคส่วนเนาะที่ให้ความความไม่ัวมือนำทีมงานจัดการแข่งขัน พิเศษก็ถือว่าได้สางสาพัฒนานอกบรรดาักกีฬาพื้นฐานบ้านเฮาเพื่อก้าเป็นนักกีฬาดีเด่นะละครับเตือนยกที่สองโครงการเชิงคันมวยคูท่ที่สีนาะ

แตกโมดีมากแต่เาอดไม่ไดสนใจเวลาเติไปอดเดินมาไปเตะเดนพัน hmm, ต so oh, oh. uh ัดเท้าไปตีเข้าเสียบเอ้เล่นปกันโอ้เดกผู้ับยเด้กผู้ชาเป็นธรไรมาด่ากันสีตาจากบ้านแฉบจากบ้านแฉบหนุ่ยเข้าไปเอะคายเล็ตัดหัวเชือแล้วเจ้าเป็ครโอ้เมาจะเอฟเราจะกีสองจะกีสังโอ้เอาแล้ว

อาจจะได้เสื้อลงวันพิเศษนอจากทั้งส่งยุทถุเก้าเก้านอ่งนาพาเพลิน่ลการลังไล่ชนกันนอกาสชวยกันนอเป็นรายการสืบสารตำนานมวยเราผี้พิมานของทั้งอาจารย์ลินทองพนได้ครับก็มาจากสาบานรัอนชาร์ขอเชิท่านด้วยกัน ถ้ามาครบสามนงี้ได้ทั้งครูนอนเนาะเสื้อจากสมทุทรโตก,โก,โก,โกโ็เนาะรายการทรงนาพาเทมของเพื่อเอาดักไมากล่อแต่จกนเอาเต็นที่รถใา้ได้เลยนะเอาละครั้งดังแล้วใส่ทีมไว้อของคนบ้านเน,นาะก่อนยินั่าออกมาเลยมาเลยมุกกรรมการลุกโดตนตกลงข้าตกลงข้งบนอบนอกกรรมการ แอาละเอาให้เไปละเขามาจะรันยี่ต่อโอ้เอาละมาต่อไปมาต่อมาเออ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 เ่อตั้งตั้ที่จะทำให้เขาเอ่หนมาใส่หนุนเออตั้งเอาป็นน้ำใส่น้ำใส่ตั้งเออเป็นยังไงบ้างสั่น่นเออตัจะพิมพ์ูปออเสเอาไม่กูนี้อาจจะได้ดูเดือดเนาะ Haa Haa Bawa saya nak kalau bumi Alian buat tanam Bawa nak Bawa nak Nak Bawa Tak nak Tak tu mari Haa Haa Bawa nak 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 เอาหั่นววกวน,น,น,นกันเขาจะเต็ปนงไงเาเตมเป็นตเป็นคาตสูงผมแสดแกจะถทาเดินได้เดินเลยอาบเอาเลยนะเออขาไปไล้เอไปเอึงตายตเตนาด้เทปกันเัญหาสงบสุดลาก็เปตได้เลยไปข้าไป กันเทียบกกันยาต่อยกันครเนี่ยยแต่ันีมันอนนารตวนนี้เสียรัลกนงไปแต่้องสีดเปนน้ไม่ลกหนีเนะถือตักันเคยังนิ่มนาะเาแล้วแตเทียบกัเนี่ยโอ้อาไปก้มน่อยาไนเอาแล้วไอ้เรื่องสินดำบอกว่าเิอัเลยแต่วัไม้วัเตะคกันเลย เอาแล้วเาจะไปเอาเอที่ก็จับกันเน่ยังน้ใส่กันน่อยนึ่งปยังกสนันเนาะอตอป็นธรรมดาเนะไว้คนนี้อาจจะได้รางวัลพิเศษจากช่องโยธเก้าเกา่นาพาเพลิน À, bên à, giữa tay tranh cãi, tay giữa bay lạc, tay tranh cãi, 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 tay ôi, cãi, tay tranh cãi, tay tranh tay tranh cãi, tay เอาออกเอกๆวันารอน่าจะปเชนไส้เ really? ด oh. well, we okay, right. well, so ันเะโ้ยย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 ปยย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 อยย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 นยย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 ย เออพนัง,งนพนัพนาแกะลวกสันี้ดูเดือดแล้วพนงเออเอาไปเลยขึ้นมันซ้อมโตไงเ